เออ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 ตัวอย่างนี้มาเตาอย่างนี้มาเตาอย่างนี้ นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมคาร์บอยสาวกันนะครับผมเนื่องจากเกมนี้เราก็ไม่เคยเล่นมานานละนะครับผมเล่นเกมเล่นเกมอื่นไปเยอะละนะเล่นเกมนี้มั้งเล่นเกมนี้มั้งครับผมดีแรงกูเนี่ยเออดูตารางการจ่ายนนิดนึงนะครับผมตารางการจายก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมมีคาร์บอยแล้วผมมีปืนแล้วมีหมวกแล้วผมตามมาด้วยวายแล้วเอ้ยตามมาด้วยเหล้านะครับผมไม่ใช่วายดิเออวิสกี้ป่าววะรอสก้าวะ แล้วผมว่ไใเป็นประมาณนี้นะผมแตะรักสีทองกอบทองนะโอเคสเก็ตเตอร์สามตัวฟีเจอร์มีซื้อนะผมทุกคนน่าจะรู้เกมนี้อยู่แล้วนะว่าเล่นยังไงจะเ,เป็นยังไงนะผมเริ่มไปดึงบาทมาทุนซื้อสิบบาทเออแล้วบอกไว้เลยได้ค่าพีจี G ในจีบาทก็เล่นได้นะผมบอกเลยบอกเลยแล้วคูณสองเข้าไปดิแล้วตบคูณสี่เข้าไปนี่แยแล้วตบคูณแปดป่ะแล้วคูณแปดตบมาแล้วคูณสิบหกปะแล้วคูณสิบหกปะ แล้วคูณสาปะ่ะแล้วคูณสาสองไปแล้วขึ้น64ปะ่ะแล้วหกมาแล้วรอยี่ปดมาไหมม,มันจัดมันจัดจริงขยับต่อครับผมบอกแล้วสเต็ปผมได้คือต้องขยับครับเจอเอมาคูณสองไปคูณสี่ 4, ป่ะมึงบ้าทบาบเม็น,น,นกันหน่อยดิ มึ้มป้าซัมเบกันหน่อยเนี่ยคูดสี่แล้วคูดแปดมาดิจังหวะนี้เราก้าสิบอู้เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วคูดสิบหกและขวดเหล้านะขวดเหล้าหล่นลงมาเปล่าขวดเหล้าหล่นลงมาแล้วสามสองโอเคพันเก้าแล้วมีวายตกมาได้สักหกสิบสี่อู้แปดพันแล้วอื้มตัวเอไม่ออกได้ไงวะถ้าตัวเอออกนะร้อยยี่แปดรู้เรื่องบอกเลยถ้าตัวเอออกร้อยยี่แปดรู้เรื่องนะครับผมเนี่ยแถวเนี้ยเอออกปุ๊บร้อยยี่แปดแล้วแถมมีวายตบท้ายด้วย รู้เรื่องบอกเลยผมบอกเลยมีรู้เรื่องนะครับผมโอ้โหแล้วคูดเยอะกันไม่ยั้งเลยคูดกันแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยแล้วคูดสี่เข้าไปแล้วหกร้อยแล้วไหวลดลงมาอย่างงี้แล้วคูดแปดนิ่มๆไปดีหมื่นหนึ่งเออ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 หมื่นหนึ่งไม่ธรรมดาแล้วอ่ะขอซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันอ่ะหมื่นห้าขอให้คุ้มกันนะขอให้คุ้มแล้วกันขอให้คุ้มแล้วกัน ไม่ใช่ความจริงกวกลัวไม่กลัวกลัวไม่คุ้มมาดิกลัวไม่จ่ายน้ะนดินั่นไงสองดอกนั่นไงไม่เข้าเออเข้าโอเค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 แต่ไม่ออกเลยวะเออ มาใครเนะี่ยรู้สึกว่าแตกนอกจะมันกว่าเยอะเลยเออเนี่ยดูดิไหลแบบไหลน้อยมากเจ็ดหกเออเออไหลไปเนี่ยไม่ค่อยไหลเลยอะแตกไหนไม่ค่อยเบร์กว่ะทุกคนเออ ไว้ไวเน่ยดูดิมันมาแค่เนี้ยแล้วมันจะมาเออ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 เอเอ,เอตัวอย่างนี้มาเต้าอย่างนี้มาเต้าอย่างนี้ฮู้ฮู้แม่งกว่าจะออกแม่งกว่าจะออก พอเลยครับผมบอกเลยมีพอเลยฮะโอ้โหแม่งกหรือว่าแต่แรกผมจะไม่ได้แล้วครับผมก็ส้หรขอคที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับติคให้ครับผมไม่เจอกันคลิปหน้าหรอบคลิปนี้สีัสดีคุณบาครับผม